สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอต้อยดั้มซิ่งครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมครับ วันนี้มากับลาข่าวครับวันนี้มาเอาหินครับผม อยู่ที่ โรงโม่หินครับ หินเพชรบุรีรัมย์ หินสวยครับโรงนี้โอ้โหทะลุ่มเลยครับ โอ้ โอ้ยตะลุ่มเลยครับ วันนี้วันที่อะไรเนาะวันนี้ สิบสี่หรือเปล่าสิบสี่ สิบห้าธันวาหรือเปล่าครับ ผิดก็พานอภัยครับผม วันนี้พาเจ้าลาขามาเบรกแล้วครับ โอ้ เอาจนล้นเลยครับ หินสวยมาเลยครับพี่น้อง ใครที่อยู่เขต อำเภอเมืองอำเภอกระสังครับ อำเภอห้วยราชใกล้ๆบุรีรัมย์ครับโรงโม่นี้แนะนำเลยครับ หินสวยมากเลยครับหินสามสี่คัดพิเศษเลย อ่าลาขาวมานี้ ขวัญใจด่านตำรวจครับ <laughs> เข้าเมืองที่ไรนี่เห็นแต่ด่าน วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมก่อนครับก่อนที่จะเปิดฤดูวิ่งดินครับตอนนี้เถ้าแก่กำลังเช็คแมคโครอยู่ รถแมคโครประมาณวันสองวันครับ แล้วก็จะลุยงานดินกันแล้ว หลังจากเสร็จภารกิจขนข้าวเกี่ยวข้าวครับ นี่พาท่านผู้ชมมาชมครับพี่น้อง โอ้ หินสวยมากเลยครับ นี่ แจ๋วเลย เหมาะสำหรับการก่อสร้างครับ หินสวยๆนี่ช่างชอบครับ มีไว้เป็นภูเขาเลยครับพี่น้อง ใครที่อยากได้หินสวยๆครับ มา รับมาซื้อได้ที่โรงโม่หินเพชรเลยครับ โรงอื่นก็สวยนะครับแต่ ก็แล้วแต่ ลูกค้าครับแล้วแต่ท่านนะจะเลือกซื้อโรงไหน นี่เรามาดูความพร้อมกันก่อนก่อน จะออกเดินทางครับ พึง พึงพอใจแบบไหนชอบหินแบบไหนครับ <laughs> แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่ คนซื้อเลยครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ โอ้ย กระจกหายไปไหนนี่ อันหนึ่งนี่ เดี๋ยวปีนี้น่าจะถอดนาซาออกครับ ดู <laughs> ดูไปมันเริ่มหักแล้วครับ น่า น่าจะได้ถอดออกครับ แบกพอดีพอดีครับ เราไม่ได้เอาผ้าใบมาคลุมครับ ดีพอเหมาะครับอ่ะคลิปนี้ก็จบไปตรงนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต๊อต้อยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ